สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ประจำวันพุธที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาอธิษฐานเผื่อหัวข้อภารกิจต่างๆของคริสตจักรด้วยกัน ก่อนอื่นอยากจะขออนุญาตอัญเชิญพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมเยเรมีบทที่ สามสิบสาม ข้อที่ สาม ที่ได้บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า จงทูลเราและเราจะตอบเจ้าและจะสำแดงสิ่งที่ยิ่งใหญ่และที่มีอำนาจใหญ่โตซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้แก่เจ้า พี่น้องครับในเวลานี้เราจะมาฝากเรื่องราวต่างๆไว้กับพระเจ้าผ่านทางคำอธิษฐานของเราเพราะเรารู้ว่าเมื่อเราอธิษฐานต่อพระองค์ครับพระเจ้าทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงสำแดงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ซึ่งเราไม่รู้นั้นให้กับเราทั้งหลายได้เห็นได้ยินและได้สัมผัสถึงการช่วยเหลือจากพระเจ้าให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับในหัวข้อที่หนึ่งครับอยากจะให้เราได้มีโอกาสอธิษฐานระลึกถึงสมาชิกพี่น้องในคริสตจักรนะครับที่มีอาการเจ็บป่วยไม่สบายขอพระเจ้าทรงโปรดแตะต้องสัมผัสเยียวยารักษาอาการเจ็บป่วยนะครับทางด้านร่างกายให้หายด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยด้วยกันครับ หัวข้อที่สองนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่พักฟื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่บ้านหรือว่ากำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลให้เขาได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสมานนะครับกระดูกร่างกายอวัยวะในส่วนต่างๆทั้งกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นเลือดต่างๆให้ได้รับการฟื้นฟูที่มาจากพระองค์เพื่อที่พี่น้องของเราจะสามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีความชื่นชมยินดีในการที่จะทำภารกิจหรือกิจวัตรประจำวันได้อย่างอิสระเสรีให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงของการพักฟื้นฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยกันครับ ในหัวข้อที่สามนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้อาวุโสในคริสตจักรของเรานะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่ในคริสตจักรของเรามีผู้อาวุโสมากมายเกือบเจ็ดสิบท่านขอพระเจ้าอวยพระพรผู้อาวุโสทุกท่านที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้รับการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานอย่างทั่วถึงมีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ทุกเวลาให้เราอธิษฐานเผื่อผู้อาวุโสด้วยกันครับ ในหัวข้อที่สี่นะครับให้เราอธิษฐานเผื่อลูกๆหลานๆในคริสตจักรของเรานะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรในเรื่องการศึกษาของลูกหลานของเราที่เขาจะได้รับสติปัญญาที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าปกป้องเขาครับในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่เขาจะแสวงหาพระเจ้าติดสนิทกับพระองค์และที่เขาจะรู้ว่าการยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นบ่อหรือจุดเริ่มต้นของสติปัญญาขอพระเจ้าปกป้องครับไม่ว่าเด็กๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศหรือในประเทศในต่างจังหวัดหรือว่าในจังหวัดเชียงใหม่ก็แล้วแต่นะครับขอพระเจ้าปกป้องเขาและให้เขา ได้รับการอวยพรให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายทั้งปวงให้เราอธิษฐานเพื่อลูกๆหลานๆในคริสตจักรของเราด้วยกันครับ ในหัวข้อที่ห้านะครับให้เราอธิษฐานเผื่อกลุ่มอ่านพระคัมภีร์นะครับในกลุ่มต่างๆของคริสตจักรของเราด้วยกันนะครับตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มเราขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับพี่น้องหลายท่านที่มีภาระใจและก็มีความตั้งใจที่จะอ่านพระคำและติดสนิทกับพระคำของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆกลุ่มที่มีการอ่านพระคัมภีร์รวมไปถึงพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ได้อ่านพระคำเป็นการส่วนตัวขอพระคำของพระเจ้าที่จะแตะต้องสัมผัสเปลี่ยนแปลงหนุนใจเพิ่มเสริมสร้างชีวิตให้จำเริญขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจการอ่านกลุ่มพระคัมภีร์และการอ่านพระคัมภีร์ของพี่น้องทุกคนเป็นการส่วนตัวด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่หกนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจขอพระเจ้าเป็นผู้ทรงช่วยเหลือจัดเตรียมนะครับมีพี่น้องหลายท่านประสงค์ที่จะต้องการขายบ้านขายที่ดินขายทรัพย์สินขอพระเจ้าทรงนำครับให้เป็นไปตามน้ำพระทัยเป็นไปตามวันเวลาและขอพระเจ้านำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายได้มาพบกันในเวลาวันที่เหมาะสมและอยู่บนพื้นฐานความยุติธรรมนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่ได้รับผลจากสภาวะเศรษฐกิจด้วยกันครับ ในหัวข้อที่เจ็ดนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อการรับใช้นะครับภายในคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้ภายในคริสตจักรและเจ้าหน้าที่สตาฟของคริสตจักรนะครับเริ่มต้นด้วยศาสนาจารย์ทวีชัยนะครับศิษยาภิบาลอาวุโส ศาสนาจารย์จุรีรัตน์ศิษยาภิบาลคริสตจักรจีนเชียงใหม่ครูศาสนาวัฒนผู้ชัยอาจารย์พิพัฒน์รวมไปถึงผู้จัดการนะครับ และเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านให้ได้รับการอวยพรที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์และที่จะได้รับกำลังใจจากพระเจ้าในทุกๆวันเพื่อที่พวกท่านเหล่านี้จะสามารถมีกำลังและก็รับใช้พระเจ้าอยู่กับเราไปนานๆนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้และเจ้าหน้าที่สตาฟของคริสตจักรทุกๆคนด้วยกันครับ ในหัวข้อที่แปดนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคณะธรรมกิจในคริสตจักรของเราขอพระเจ้าให้สติปัญญาขอพระเจ้าทรงนำในการบริหารคริสตจักรให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยและสนับสนุนให้แผนการและอาณาจักรของพระเจ้าเป็นจริงและสำเร็จผ่านทางพันธกิจในคริสตจักรแห่งนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรครับที่คณะธรรมกิจทุกๆคนจะได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้ามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างและก็ติดสนิทกับพระองค์อยู่เสมอให้เราอธิษฐานเผื่อคณะธรรมกิจที่จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและมีสายตาฝ่ายวิญญาณที่จะบริหารคริสตจักรให้เป็นไปตามสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยให้เราอธิษฐานเผื่อคณะธรรมกิจด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่เก้าให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจทางด้านการประกาศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธกิจทางด้านผู้ต้องขังไม่ว่าจะเป็นที่สถานพินิจ ศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนชายศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนหญิงทัณฑสถานหญิงและเรือนจำกลางชายขอพระเจ้าอวยพระพรครับให้ทุกๆท่านที่ได้มีส่วนรับใช้ให้ได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าช่วยให้พระวจนะธรรมของพระองค์นั้นที่จะแตะต้องสัมผัสจิตใจผู้ต้องขังเหล่านี้ทุกๆคนให้เขาได้รับการเยียวยาที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าเปลี่ยนจิตใจที่แข็งกระด้างให้เป็นหัวใจที่ถ่อมลงและต้อนรับพระองค์และเพื่อที่ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่จะถวายตัวรับใช้และออกมาเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจผู้ต้องขังด้วยกันครับ ในหัวข้อที่สิบนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับคริสตจักรบ้านร่มพระคุณเชียงใหม่ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคริสตจักรบ้านร่มพระคุณเชียงใหม่ที่จะเต็มล้นไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรครับที่ความเชื่อของสมาชิกทุกคนนั้นที่จะมั่นคงไม่หวั่นไหวขอพระเจ้าเสริมกำลังผู้รับใช้นะครับอาจารย์แสงดาวนะครับที่เป็นศิษยาภิบาลนะครับรวมไปถึงอาจารย์บีมที่เป็นผู้ช่วยศิษยาภิบาลและผู้ปกครองศิริชัยที่เป็นประธานธรรมกิจให้ได้รับการเสริมกำลังมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและร่วมภารกิจการรับใช้พระเจ้าด้วยกันให้เราอธิษฐานเพื่อคริสตจักรบ้านร่มพระคุณด้วยกันครับ ในหัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรสายทานรักนะครับที่อำเภอแม่ริม ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่คริสตจักรสายธารรักนั้นจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอความรักของพระเจ้าที่จะเต็มเปี่ยมในคริสตจักรแห่งนี้ที่เขาทั้งหลายจะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าให้คริสตจักรสายธารรักเป็นเหมือนสายธารน้ำของพระเจ้าที่จะหล่อเลี้ยงชโลมสู่ชุมชนผู้คนมากมายจะได้สัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านทางคริสตจักรแห่งนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังหนุนใจนะครับและประทานเรี่ยวแรงให้กับผู้รับใช้ของพระองค์คืออาจารย์พิพัฒน์ในการเป็นศิษยาภิบาลรับใช้พระเจ้าในที่แห่งนี้ให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอพระเจ้าปกป้องและขอพระเจ้าอวยพระพรการงานการรับใช้ของเขาให้จำเริญขึ้นอย่างมากมายให้เราอธิษฐานเพื่อคริสตจักรสายธารรักด้วยกันครับ ในหัวข้อที่สิบสองนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรดอยหลวงเชียงดาวขอบคุณพระเจ้าครับที่สิ้นเดือนนี้ในวันที่สามสิบกรกฎาคมจะมีการสถาปนาจากภาคที่เจ็ดเพื่อที่จะแต่งตั้งนะครับสถาปนาคริสตจักรแห่งนี้และรวมไปถึงศิษยาภิบาลและผู้รับใช้ของพระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรครับที่คริสตจักรดอยหลวงเชียงดาวจะเป็นแหล่งพระพรให้กับเด็กๆในอำเภอเชียงดาวให้ได้รู้จักกับพระเจ้าให้ได้รู้ว่าพระเจ้ารักพวกเขาและต้อนรับพระเจ้าในชีวิตของพวกเขาให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรดอยหลวงเชียงดาวด้วยกันครับ ในหัวข้อที่สิบสามให้เราอธิษฐานเผื่อจุดประกาศอำเภอพร้าวนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเรื่องการโอนที่ดินเข้าเป็นทรัพย์สินมูลนิธิร่มพระคุณเชียงใหม่แม้ว่ามีขั้นตอนกับหน่วยงานราชการต่างๆมากมายและในวันศุกร์นี้ นะครับ เจ้าหน้าที่ของคริสตจักรจะต้องเดินทางไปเพื่อติดต่อการโอนที่ดินต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรียบร้อยการเดินทางด้วยความปลอดภัยและขอพระเจ้ารักษานะครับอาการเจ็บป่วยของคุณอามีที่ได้รับผลกระทบจากการประสบอุบัติเหตุและกระดูกหักขอพระเจ้าอวยพระพรที่เขาจะหายโดยเร็ววันและกลับมาทำภารกิจรับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่อีกครั้งให้เราอธิษฐานเพื่อจุดประกาศอำเภอพร้าวด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ สิบสี่ ให้เราอธิษฐานเผื่อภารกิจจุดประกาศที่อำเภอชัยปราการนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรในการประกาศทั้ง สาม หมู่บ้านและ หนึ่ง ชุมชน ได้แก่บ้านห้วยทราย บ้านห้วยบวกหมู บ้านห้วยเดือ และชุมชนชาวปะหล่อง ขอพระเจ้าเสริมกำลังผู้ที่มีส่วนรับใช้นะครับ ผู้ร่วมรับใช้ก็คือคุณมิ้นและคุณเจตที่ได้ช่วยเหลือและก็เสียสละนะครับในการรับใช้พระเจ้ารู้ทิศชีวิตที่อยากจะให้เด็กๆในชุมชนเหล่านี้ได้รู้จักกับพระเจ้าและมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศที่อำเภอชัยปราการให้พระเจ้าอวยพระพรและดูแลและให้เกิดผลอย่างมากมายให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ สิบห้า นะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อบุคคลในครอบครัว ของสมาชิกคริสตจักรที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า ขอพระเจ้าใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่าง เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่สะท้อนให้กับคนอื่นได้เห็นความรักของพระองค์นะครับ ผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เราได้นำคนอื่นให้พบกับความรอดในพระเยซูคริสต์ ให้เราเป็นท่อพระพรครับ ขอพระเจ้าใช้เราครับ ที่เราจะมีใจที่กล้าหาญในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้กับบุคคลในครัวเรือนในเครือญาติในสมาชิกของคริสตจักรของเราให้ได้รู้จักกับพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกันครับ ในหัวข้อที่ สิบหก นะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้สนใจในเรื่องของพระเจ้านะครับ มีพี่น้องหลายท่านที่กำลังอยู่ในช่วงที่ศึกษากำลังเปิดใจ ที่อยากจะเรียนรู้ขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดตาเปิดหูเปิดใจให้เขาได้รู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าเที่ยงแท้ให้เขาได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าให้เขามีประสบการณ์ที่เขารู้ว่าเมื่อเขาตัดสินใจแล้ว เขาจะไม่ผิดหวังพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ดูแลชีวิตของเขาให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่สนใจเรื่องราวของพระองค์ด้วยกันครับ ในหัวข้อที่ สิบเจ็ด ให้เราอธิษฐานเผื่อพันธกิจการแจกพระคัมภีร์ของกีเดียน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับในการแจกพระคำพระวจนะธรรมของพระองค์นั้น ขอให้ทุกๆเล่มที่ได้ถูกแจกออกไปจะเป็นพระพรนะครับนำการเปลี่ยนแปลงไปยังสู่ชีวิตของผู้คนให้ได้รู้จักกับพระเจ้า ให้ดำเนินชีวิตได้มีความหวัง และให้เขาทั้งหลายที่จะรู้ว่าพระเจ้ารักเขา และไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญที่มีพระคัมภีร์ถูกแจกจ่ายออกไปเพื่อพวกเขาเหล่านั้น ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่มีส่วนในการแจกพระคัมภีร์ให้ได้รับเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าประทานกำลังเรี่ยวแรง ประทานเวลา ประทานความสามารถและโอกาสที่จะทำภารกิจของพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้น ให้เราอธิษฐานเผื่อภารกิจของกีเดียนด้วยกันครับ ในหัวข้อที่ สิบแปด นะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อการปรับปรุงบำรุง รวมไปถึงการซ่อมแซมอาคารของคริสตจักรและอาคารระวีของคริสตจักร เพื่อความเรียบร้อย ความสวยงาม และเพื่อที่จะพร้อมสำหรับการใช้พันธกิจของพระเจ้า ในช่วงนี้นะครับ เราจะมีการปรับเปลี่ยนซ่อมแซมระบบไฟฟ้าอาคารระวี บาลานซ์เป็นสามเฟสใหม่นะครับ รวมไปถึงการซ่อมแซมจุดต่างๆที่ชำรุดนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าประทานช่างที่สัตย์ซื่อและมีฝีมือที่จะซ่อมแซมพระวิหารของพระเจ้านั้นให้สง่างามและเป็นพระพรและพร้อมที่จะใช้สำหรับการทำภารกิจต่างๆ ขอพระเจ้าให้สติปัญญานะครับ ผู้บริหารการจัดเตรียมการสรรหาต่างๆ ให้มีความโปร่งใสและได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคริสตจักรของพระเจ้าจะได้สง่างาม ให้เราอธิษฐานเพื่อการปรับปรุงบำรุงซ่อมแซมอาคารของคริสตจักรด้วยกันครับ ในหัวข้อที่ สิบเก้า นะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อการฟื้นฟูในคริสตจักรจีนเชียงใหม่ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์นี้นะครับ คือวันที่ เจ็ด แปด และ เก้า ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ ที่เราทั้งหลายที่จะเป็นคนที่ได้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการฟื้นฟู ที่จะไม่เป็นเพียงแค่งานฟื้นฟูการนมัสการของคริสตจักร แต่ขอให้ชีวิตของพี่น้องทุกๆคนที่จะได้รับสัมผัสการอวยพรจากพระเจ้าได้รับการเติมเต็มจากพระองค์ และเป็นการที่เราทั้งหลายจะได้เติมเต็มชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณร่วมกัน เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้รับพระพรและมีกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ต่อไป ให้เราอธิษฐานเผื่อตลอดสามวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาจารย์ดอกเตอร์เอสราที่เป็นวิทยากรขอพระเจ้าปกป้องท่าน และขอพระเจ้าใช้ท่านที่จะ เทศนาและคำเทศของท่านนั้นจะได้รับการเจิมจากพระเจ้าในการที่จะหนุนใจคริสตจักรของเราให้จำเริญขึ้นและก้าวหน้าต่อไปให้เราอธิษฐานเพื่อการฟื้นฟูของคริสตจักรจีนในสุดสัปดาห์นี้ด้วยกันครับ พี่น้องครับและในหัวข้อสุดท้ายวันนี้ให้เราอธิษฐานเผื่อการรับใช้การประกอบสัมมาอาชีพของพี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้าดูแลครับ เราขอฝากหน้าที่การงานของเราไว้ที่พระบาทของพระองค์ เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง เราทั้งหลายเป็นเพียงแค่ผู้จัดการหรือคนบริหารทรัพย์สินของพระองค์ให้จำเริญรุ่งเรือง ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำนั้นจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และจะเป็นพระพรเป็นประโยชน์ให้กับสังคมชุมชนและประเทศชาติ ที่จะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้า ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกอบสัมมาอาชีพของพี่น้องทุกท่านด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ครับสำหรับเสรีภาพที่เราทั้งหลายมีในประเทศแห่งนี้ และเราสามารถที่จะยกย่องออกพระนามของพระองค์ได้ทุกสถานที่ทุกโอกาสและทุกเวลา ขอบพระคุณพระองค์จริงๆสำหรับพระคุณของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าและเราระลึกถึงพี่น้องอีกมากมาย ที่เขาไม่ได้มีเสรีภาพอย่างเรา หลายคนต้องอธิษฐานแสวงหาพระองค์อย่างหลบๆซ่อนๆเพราะการข่มเหงขอพระเจ้าอวยพระพรให้พี่น้องเหล่านั้นให้ได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์อย่าให้เขารู้สึกหมดกำลังใจสงสารตัวเองหรือห่อเหี่ยวใจแต่ให้เขาที่จะมีความชื่นชมยินดีได้รับกำลังที่มาจากพระองค์มีความเชื่อมั่นคงและให้เขาได้รับบำเหน็จพระพรอย่างที่เขาสมควรจะได้รับในชีวิตของเขาทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ข้าพงทั้งหลายอธิษฐานเผื่อทุกๆคริสตจักรขอพระเจ้าอวยพระพรให้ทุกๆคริสตจักรที่มีการออกพระนามของพระองค์มีการนมัสการพระองค์มีผู้เชื่อรวมตัวกันที่ใดขอหมายสำคัญการอัศจรรย์และการฟื้นฟูและพระวิญญาณของพระเจ้าจะทำงานเคลื่อนไหวในที่แห่งนั้นขอให้ทุกๆคริสตจักรที่จะเป็นคริสตจักรที่เข้มแข็งนมัสการพระเจ้าและได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพระพรสมาชิกผู้เชื่อทุกๆคริสตจักรทุกๆสังกัดทุกๆคณะที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมกันทำภารกิจตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ในการออกไปประกาศสั่งสอนให้คนทุกชาติได้เป็นสาวกของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาและอวยพระพรเราขอฝากภารกิจของคริสตจักรจีนให้อยู่ในพระหัตถ์ในการทรงนำของพระองค์เราเชื่อว่าเมื่อพระเจ้าทรงดูแลพระเจ้าจะทรงอวยพระพรให้เกิดผลอันดีอย่างทุกสิ่งข้าพงษ์ทั้งหลายขอฝากเรื่องราวต่างๆที่ได้ร้องทูลขอต่อพระองค์ในเวลานี้ให้อยู่ในการอวยพระพรในการทรงนำเราจึงอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ